Eco Car ห้า ประตูขับสนุกสนุกประหยัดน้ำมันต้อง New Yaris คันนี้ครับ เราอยู่กับ Toyota Yaris ใหม่ครับผม ขวามือของผมเป็นรุ่นเกรด Smart ครับ เรามีด้วยกันทั้งหมดอยู่ เจ็ด สีนะครับ ก็คือสีขาวมุก สีส้ม แล้วก็สี Cement Grey ซึ่งเป็นสีใหม่ สีแดง สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาดำ ซึ่งในตัวสีขาวมุก สีส้ม และสี Cement Grey ใหม่เนี่ย ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นหกพัน บาท แต่สีอื่นๆจะราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ต่างกันอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ของคันนี้เนี่ยยังคงเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาใหม่ที่เรียกว่าดีไซน์แบบ Hammerhead แล้วก็ตกแต่งด้วยกันชนด้านหน้าที่เป็นสีดำ Piano Black ตัดกับแถบโครเมียมนะครับ ซึ่งทำให้รถดูมีมิติที่สวยงามมากขึ้น ไฟหน้าเนี่ยเขามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี พร้อมกับไฟที่เรียกว่า Light Guiding มาให้ ซึ่งให้ความส่องสว่าง ให้ความสวยงามแล้วก็ความเท่นะครับ ดีไซน์กระจกบังลมด้านหน้าเนี่ยที่เป็น Acoustic Glass ก็คือเป็นกระจกอัดซ้อนสองชั้นเรื่องความปลอดภัยด้วย แล้วก็จะทำให้ในห้องโดยสารเนี่ยเงียบขึ้น มาพร้อมกับตัวล้อแม็กที่เป็นขอบ สิบห้า นิ้ว ลาย two-tone ตัดเงาก็แล้วกันระหว่างสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงิน พร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าที่เป็น MacPherson Strut พร้อมกับเหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมกับเหล็กกันโคลงเช่นเดียวกัน ซึ่งให้ความทนทานแล้วก็การใช้งานที่คล่องแคล่วมากขึ้นสำหรับกระจกมองข้างที่เป็นสีดำ Piano Black แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ทำให้รถดูมีความสวยงาม แล้วก็มีมิติแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกัน คันนี้มีระบบที่เรียกว่า Smart Entry ให้ด้วย คุณเพียงแค่มีกุญแจคุณกดปุ่มล็อกและปลดล็อกได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้สุขสบายมากขึ้น สังเกตว่าหลังคาจะเป็นลักษณะของคลื่นที่เรียกว่าคาตามารันนะครับ ก็คือเหมือนใต้ท้องเรือนะครับ เป็นเรื่องของดีไซน์การออกแบบของตัวรถลู่ลมมากขึ้นนะครับทำให้รถคันนี้ขับแล้วรับรองว่าสนุกเสาอากาศของตัวนี้เนี่ยสำหรับรถรุ่น Smart เนี่ยก็เป็นเสาอากาศที่เป็นแบบครีบฉลามครับ ให้ความสปอร์ตแล้วก็ดูสวยงาม ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี หมดละ ให้ความสวยงามมากขึ้นนะครับ แต่ยกเว้นไฟเลี้ยวนะยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยถ้าภาษาตามคู่มือที่บอกไว้ก็เรียกว่า diffuser ใช่ไหมที่ตกแต่งด้วยลายคาร์บอน Kevlar นี่นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยสปอร์ตมากขึ้นสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยยังคงมีขนาดที่ใหญ่มาก ถ้าเข้าไปนั่งก็นั่งได้ไหมก็ตอบเลยว่านั่งได้ จมลงไปเลยนี่นั่งให้ดูเลยนะครับ ส่วนแผ่นตัวเนี้ยหลายคนบอกว่าเอาออกได้ไหม นะครับก็ต้องตอบเลยว่ามันสามารถที่จะถอดออกได้คุณสมบัติของมันมีอะไรบ้างก็คือ หนึ่ง เวลาคุณปิดฝาท้ายเนี่ยมันจะช่วยบังสิ่งของต่างๆเวลาคุณเก็บของที่ในห้องสัมภาระด้านหลังให้มีความเป็นส่วนตัวหรือความปลอดภัยมากขึ้นเวลาคุณไปจอดตามที่ต่างๆตัวนี้พับเบาะได้นะและการพับเบาะของเขาเนี่ยเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ผมจะพับด้านข้างตัวนี้เป็นแบบ สี่สิบ นี่ครับถามว่าถ้าพับหมดเลยได้ไหมได้หมดเลยครับเดี๋ยวผมพับให้ดูเลยกดลงสลักง่ายๆครับคุณผู้หญิงก็ทำได้นะครับกดแล้วก็พับคุณก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่มีขนาดกว้างมากขึ้นขนของได้เยอะขึ้นเดินทางสะดวกสบายมากขึ้นคันนี้กว้างขวางนะครับสำหรับการขนของเราก็มีตะขอให้ครับนี่มีทั้งซ้ายและขวาเลยรับน้ำหนักได้ถึงสองกิโลนะต่อต่ออันนะครับอีกอย่างหนึ่งเรามีที่เติมลมยางให้ครับสะดวกสบายต่อการใช้งานอ่านี่ครับสำหรับรูปถ้วยตัวนี้เนี่ยเขามีไว้สำหรับกรณีคุณต้องการยกรถตัวเนี่ยจะเป็นตัวรองฐานด้านท้ายวิธีการใช้งานเนี่ยเขาจะเอา หงายขึ้นจุกตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเสียบเข้ากับตัวรูตรงนี้ของตัวรถนี่แบบนี้นี่นะครับ แล้วก็เอาแม่แรงยกตรงนี้ขึ้นรถก็จะลอยขึ้นสำหรับเวลากรณีต้องการเปลี่ยนยางอ่าซึ่งก็รถก็จะไม่รับความเสียหาย ตอนนี้ผมอยู่ภายในแล้วสำหรับเบาะเนี่ยจะเป็นลักษณะของทรงสปอร์ตจะมีลักษณะของการโอบขึ้นมาทั้งซ้ายและขวาในคู่หน้านะครับวัสดุของเบาะเนี่ยเป็นหนังสังเคราะห์มีการเดินด้วยด้ายสีเทาทำให้ดูมีความสวยงามมากขึ้นแล้วก็มีแถบริบบิ้นทำให้เบาะเนี่ยดูมีสไตล์มีเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับตัวเบาะเองยังคงเป็นปรับ manual มือไม่ได้เป็นไฟฟ้าสำหรับคันนี้พวงมาลัยเป็นแบบ อี พี เอส หรือพวงมาลัยที่เป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับเวลาขับที่ความเร็วช้าๆเนี่ยพวงมาลัยจะมีน้ำหนักที่เบา control ได้ดีมากขึ้นแต่พอขับที่ความเร็วสูงขึ้นพวงมาลัยจะหนักและหน่วงขึ้นช่วยเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังนุ่มเดินด้วยด้ายสีเทาจับกระชับถนัดมือดีแล้วก็บนพวงมาลัยเนี่ยจะมีปุ่มทางด้านขวามือเนี่ยเป็นปุ่มรับสายแล้วก็วางสายสำหรับโทรศัพท์แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นปุ่มควบคุมในเรื่องของเสียงกับการค้นหาคลื่นวิทยุนะครับพวงมาลัยปรับระดับสูงต่ำได้ไหมก็ตอบเลยว่าปรับระดับสูงต่ำได้นะครับแต่ได้แค่สองทิศทางนะก็คือขึ้นและลงเท่านั้นหน้าปัดเรือนไมล์มองเห็นได้อย่างชัดเจนและมีความสวยงามเป็นแบบเรืองแสงยังมีจอแสดงผลที่เรียกว่า เอ็ม ไอ ดี หรือแสดงผลการขับขี่นะครับต้องบอกเลยว่าไฟหน้ารุ่นนี้ได้เป็นไฟหน้าที่เป็นแบบออโต้แล้วนะครับเมื่อเข้าในที่มืดไฟหน้าก็ติดขึ้นมาให้หรือแสงไม่พอก็ติดขึ้นมาให้นั่นเองตัวบริเวณของคอนโซลนะครับที่ฐานเกียร์นะครับแผงประตูนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำ piano black ให้ความหรูหรามากขึ้นส่วนวัสดุพวกที่ตกแต่งพวกตัวของช่องแอร์หรือคิ้วต่างๆเนี่ยจะเป็นสีเงินซาตินนะครับสำหรับตัว Smart เรามีลำโพงให้ด้วยกันทั้งหมด สี่ ลูก ซึ่งหน้าจอของเครื่องเสียงรุ่น Smart เนี่ยเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว แต่ถ้ารุ่นสปอร์ตเนี่ยจะเป็น เจ็ด นิ้ว ส่วนรุ่นท็อป สอง รุ่นบนเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว รองรับการใช้งาน Bluetooth Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับ เรามีกล้องถอยหลังให้ด้วย แล้วมีเส้นกะระยะให้ แต่ว่าเป็นแค่การบอกกะระยะเฉยๆนะครับแล้วเราหมุนพวงมาลัยเส้นไม่ได้หมุนตามนะ เครื่องปรับอากาศสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบอัตโนมัติแล้ว เกียร์ตัวเนี้ยเป็นเกียร์ที่แบบ ซี วี ที ไอ เป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือธรรมดานะครับ กระจกแต่งหน้าครับ มีทั้งซ้ายและขวา แต่ว่าไม่ได้มีไฟนะ แต่ว่ากระจกตัวนี้จะไม่ใช่กระจกที่เป็นตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ เป็นลักษณะของมือดึงก้านดึงเอานะ ก็ตัดแสงได้เช่นเดียวกัน ดีไซน์การตกแต่งของด้านด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือตัวแผงประตูนะครับที่ตรงบริเวณกระจกเนี่ยก็ยังสีดำเป็นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็มือจับเนี่ยก็เป็นสีเงินซาตินนะครับ เบาะก็ยังคงเป็นหนังสังเคราะห์ที่กล่าวไปนะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทา รองรับติดตั้งเบาะเด็กด้วยเรียกว่า ISOFIX นะครับ และที่สำคัญนะครับ ด้านหลังเนี่ยเรามีช่องจ่ายไฟที่เรียกว่า ยู เอส บี Type C ให้ด้วยนะสำหรับ สอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับ แล้วก็กระเป๋านะครับ เอกสารนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีตั้งหนึ่งตำแหน่งนะครับ ก็คือเวนคนนั่งนะครับสำหรับความปลอดภัยที่กล่าวไปหลังจากโครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ แล้ว คันนี้ยังมีระบบความปลอดภัยอย่างอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับที่ช่วยป้องกันล้อล็อกใช่ไหมครับ ระบบกระจายแรงเบรกที่เรียกว่า อี บี ดี ตามน้ำหนักบรรทุก มีระบบช่วยเสริมแรงเบรกที่เรียกว่า บี เอ และมีระบบควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งที่เรียกว่า วี เอส ซี และมีระบบที่เรียกว่า ที อาร์ ซี หรือ Traction Control ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และที่สำคัญจอดรถบนทางลาดชันรถก็ไม่ไหล เพราะเรามีระบบที่เรียกว่า เอช เอ ซี ให้ด้วย ซึ่งคันนี้มาครบแบบจัดเต็มระบบความปลอดภัย แล้วถามว่ามี Airbag ไหมล่ะ ต้องตอบเลยว่าคันนี้มี Airbag ให้มากสุดถึง เจ็ด ลูกเลย โอ้โห คิดว่าจัดเต็มปลอดภัยแน่นอน มีที่ไหนบ้าง พวงมาลัยคนขับ คอนโซลด้านหน้าที่หัวเข่าคนขับ เบาะฝั่งข้างซ้ายและข้างขวา แล้วก็ม่านทั้งซ้ายและขวามีด้วยกันทั้งหมดอยู่ เจ็ด ลูกด้วยกันสำหรับความปลอดภัยคิดว่าพอไหม ถ้ายังไม่พอผมมีแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องความปลอดภัยคุณได้เช่นกัน นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่เรียกว่า T-Connect นั่นเองอ่าคันนี้สามารถ เชื่อมระบบ T-Connect ได้ด้วยนะครับ และเมื่อเชื่อม T-Connect ได้ คันนี้ก็มีกล่องที่เรียกว่า แอล ดี ซี เอ็ม สามารถเชื่อมกับประกันภัยที่เรียกว่า พี เอช วาย ดี ได้ด้วย ขับดีลดให้ก็คือถ้าคุณขับดีประกันปีต่อไปก็จะเสียค่าเบี้ยน้อยลง นี่มีครบให้หมดเลยสำหรับคันนี้เป็นไงบ้างครับ ถูกใจใครหลายๆคนไหมเอ่ย ถ้าถูกใจอยากเห็นรถตัวจริง อยากสัมผัสรถตัวจริง ไปดูได้ที่ไหนล่ะ ก็ต้องตอบเลยว่าไปดูได้ที่ โชว์รูมของเราทั้ง สาม สาขาโตโยต้านครพิงค์สำนักงานใหญ่ที่แยกแม่เหียครับ สาขาที่ สอง สาขาสันทรายที่แยกลิขิตชีวัน และสาขาที่ สาม สาขาลำพูนที่แยกหมู่บ้านครูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดการติดต่อข้างล่างนี้นะ กดไว้เลยนะครับ จะได้ พบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับตัวยาริสรุ่น Smart คันนี้ครับ ในราคา หก สอง หก ครับผม คุ้มค่าแน่นอน ใครอยากได้ติดต่อได้ครับที่โชว์รูมทั้ง สาม สาขาที่กล่าวไปแล้ว วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ